ไม่ต้องใส่อย่างเนี้ย
นิดเดียว เดี๋ยวไม่เกาะแป้งอะไรนะ
มาครับแป้งแป้งอันนี้มาครับเพื่อนๆห่อหมกห่อหมกแป้ง
ฮะ
อันนี้ใส่ได้หน่อยเดียว
ได้หน่อยเดียว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ ไอ้นั้นหม้อ
อุ้ยแม่สับ
ซื้อไอ้นั้นมันหม้อมาใส่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ซื้อไอ้นั้นมันหม้อมาใส่
พริกนะ
อืมกะทิมันมันทำราดหน้าหน่อยนึง
เรามาชิมสิ เราต้องคนตัวเองมีที่คนให้มันแตกแล้วคนไปเรื่อยๆใส่ไข่ไปหกเจ็ดลูกแล้วนะ
ไม่มีมีแต่อย่างเงี้ยคนไปเรื่อยๆ ใส่ไปแล้วใช่ไหม
ใส่เลย
ปลาใส่ไปเลยมั้ง
อย่าพึ่ง แป้งไม่ละลายเลย ลองชิมน้ำก่อนได้ใส่ปลาแล้วไม่กล้าชิม
เค็มไหม
ไม่เค็ม
น้ำปลาน้ำปลาอยู่นู่นน่ะ ไม่เห็นเนี่ย
โอ้แป้งลอยเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆตีมันค่อยๆตี ว่าจะไปตลาดนะยังไม่ได้ไป
เออเดี๋ยวหนูก็ตั้งหม้อก่อนแล้วค่อยไป
เออ
หนู มันจะละลายให้เราไหม
ลืมไปละลายข้างนอกก่อน
เออ
อันนี้น้ำเอามาจากไหนเนี่ย
น้ำหน้าบ้าน
มันมีแป้งนะมันกลิ่นแป้ง
เออ
เออ ล้างอะไรไม่ได้เอาล้างอะไร
เอามาล้างมือให้หนอมาล้างมือ
มันยังใช้ไม่หมดสักทีนะเอาล้างรดน้ำต้นไม้มันน้ำมันต้องค่อนโอ่งอะ
เออเราก็ว่าไม่เห็นเก็บสักที
มันเก็บโอ่งไม่ได้ไง
มันไม่ค่อยเค็ม
ยังไม่ค่อยเค็มอาชิมก่อน
อืม เดี๋ยวพอจะใส่นั้นเข้าไปมันยังไม่เค็ม
ใส่ปลาไปมันไม่เค็ม
อร่อยแล้วดิ หนูว่า
เอาปลาใส่เลยแล้วก็ค่อยๆคนไปเนี่ยเหมือนกันนั่น
แต่ไปเลย
เพราะมันต้องกวนคนให้ปลามัน ปลาช่อนซื้อมาไงเนี่ย
เออที่ซื้อมาตัวใหญ่
โอ้ย
เนี่ยใส่ห่อแล้ว
ตัวเบ้อเลย
โอ้ทำกว่าจะเสร็จอะทำปลาช่อน หนึ่งตัวใช้เวลาชั่วโมง <laughs> ก็บอก โอ้ตายกู มีเกล็ดผสมอยู่ไหม ทำไม่เอี่ยม แต่เนื้อปลาหนูล้างสารส้มแล้วนะเนี่ย
ล้างสารส้มล้างไอ้นี่ล้างเกลือ
เออ
ปลามันจะไม่คาว
ล้างแล้วใส่ช่องฟิตไว้ แล้วมันเพิ่งจะละลายนะ เพราะว่าไปวิ่งดินไปวิ่งหินมาแล้วก็เลย
ถึงว่ามันว่าจะมาตำห่อหมกแต่มันไม่ไม่มา
เลยเลยวิ่งหินแล้วก็รอรับลูกพร้อมวันนั้นแล้วค่อยไปทีเดียว
อืม
ต้องก็ยืนนี่ตอน หัวก็ทำไม่เป็นนะแต่ทำสะอาดแล้วข้างในอ่ะ
ผ่ามาปะ
หนูหนูทำไม่เป็น
เดี๋ยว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 
ต้องทำใช่ไหม
เออเออเออ เอาเอาใส่ไปก่อนแต่งเงินใส่ไปก่อน
หนูหนูทำไม่เป็นหนูไม่รู้ทำยังไง
พอลวก
เดี๋ยวไปหั่นใบมะกรูดก่อน ล้างมันแล้วเหรอใบมะกรูด
ล้างมาแล้วล้างมาแล้วเนื้อเขียง
หั่นใบมะกรูดแช่ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาล้างอันนี้เนาะ
นี่ค่ะห่อหมกห่อหมก อันนี้ผสมแค่ผสมเครื่องนะคะเพื่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้โรยอะไร เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนาะนึ่งนึ่ง ค่ะบ๊ายบายนะคะ